ตึกและอาคารโครงสร้างมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นอกจากจะแข็งแรงและทนทาน ต้องมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น คริสตัลไลน์จึงมีความสำคัญสำหรับโครงสร้างอาคารในปัจจุบัน คริสตัลไลน์คืออะไร เราไปทำความรู้จักกันดีกว่าค่ะ โดยทั่วไปอาคารถูกสร้างขึ้นจากโครงสร้างพื้นฐาน โครงสร้างเหล่านี้ประกอบไปด้วยชิ้นส่วนต่างๆ เช่น บาร์เสริม ซีเมนต์ ทราย หิน และน้ำ เมื่อเหล็กถูกจัดเตรียมเทลงในแบบหล่อจนกว่าจะถึงระดับที่เหมาะสมแล้ว คอนกรีตจะแข็งตัวภายในไม่กี่ชั่วโมง แต่จะใช้เวลา 1 เดือนถึงจะแข็งแรงเต็มที่และมั่นคง คอนกรีตที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ผ่านไม่ได้ เป็นวัสดุที่แข็งแรงและทนทาน แต่เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าคอนกรีตจริงๆแล้ว เป็นมวลของแข็งที่มีรูพรุน มีรอยแตกขนาดเล็ก เมื่อพื้นคอนกรีตที่ถูกกระทบจากความดันใต้ดินจะพบว่ามีความเปียกชื้น เพราะน้ำสามารถซึมผ่านเข้าไปในรอยแตกของคอนกรีต ทำให้คอนกรีตอิ่มตัวไปด้วยน้ำ และการซึมของน้ำทำให้เกิดสนิมได้อย่างรวดเร็ว สร้างปัญหาให้คอนกรีตมีความทนทานน้อยลง และจะส่งผลให้เกิดการเสื่อมสภาพของโครงสร้าง Pentens Crystalline Admixture เป็นผลิตภัณฑ์สูตรพิเศษที่ให้การกันน้ำเมื่อได้ผสมกับคอนกรีต Pentens Crystalline Admixture เป็นการผสมกับคอนกรีตระหว่างขั้นตอนการผสมคอนกรีตก่อนที่จะนำไปใช้ในการก่อสร้าง ซึ่งผลึกของ pentens จะแยกกันเข้าไปอย่างสม่ำเสมอในซีเมนต์ที่มีความเข้มข้นสูงกว่าเล็กน้อย มันจะเข้าไปในรอยแตกที่มีน้ำอยู่ กระบวนการผลึกจะเกิดขึ้นเมื่อสารเคมีป้องกันการรั่วซึม จะตอบสนองกับปฏิกิริยาความชื้นและไฮดรอกไซด์แคลเซียมในคอนกรีต ซึ่งจะสร้างเข็มคริสตัลนับล้านเข้าไปในรอยแตกที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และเกิดช่องว่างภายในความชื้น และสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อคอนกรีตจะถูกบล็อกอย่างถาวร Pentens T308 เทคโนโลยีช่วยเพิ่มกระบวนการป้องกันความชื้นที่เกิดขึ้นกับคอนกรีต pentens T308 ใช้งานง่าย ประหยัดเวลา ไม่เป็นพิษ และเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยผ่านการรับรองจากสิงคโปร์ Green Label สำหรับโครงสร้างคอนกรีตที่สร้างเสร็จแล้ว สามารถทาเคลือบด้วย pentens T308 ที่มีความเข้มข้นสูง ผลึก pentens จะเข้าไปเชื่อมกับน้ำในรอยแตก แรงผลักดันต่างๆของสารเคมีจะแพร่กระจาย เพื่อสร้างผลึก เมื่อมีปฏิกิริยากับรอยแตกขนาดเล็ก จะมีการเดินทางเข้าไปในรอยแตก จากนั้นจะเกิดการเร่งปฏิกิริยาระหว่างสารเคมีคริสตัลไลน์ปูนซีเมนต์ไฮเดรตและจะป้องกันความชื้นให้พื้นผิวคอนกรีต โดยจะขึ้นรูปผลึกในรอยแตกเล็กๆของคอนกรีต ผลึกจะยังคงพัฒนาและเติบโตด้านหน้าที่ได้ทาเคลือบไว้และแพร่กระจายเข้าไปในคอนกรีต ไม่ว่าจะเป็นการทาเคลือบหรือผสมเข้าไปในซีเมนต์ก็จะเต็มไปด้วยการสร้างผลึกของ pentens เพื่อป้องกันการรั่วซึม หาก pentens T308 ถูกใช้งานในโครงสร้างใหม่หรือโครงสร้างเก่า มันจะทำหน้าที่ป้องกันการรั่วซึมได้อย่างถาวร และจะป้องกันทุกครั้งที่คอนกรีตมีความชื้นมากขึ้น คริสตัลไลน์จึงมีส่วนสำคัญสำหรับโครงสร้างอาคารเป็นอย่างยิ่ง เลือกผลิตภัณฑ์คุณภาพและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เลือก pentens ค่ะ